ค่ะอุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคมาหาเพื่อนๆอีกเร็วโหหายไปนานเลยค่ะ เสียงเพิ่งเพิ่งกลับมาพอดีสอนเยอะไปหน่อยค่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยเก็บความรู้เนี่ยมาเยอะเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆในเรื่องของ อะไรดีอะ <laughs> เอาดีกว่า เอาเป็นว่าทำยังไงถึงตีโดนไปเลยดีกว่า เอาแบบตีโดนเน้นๆเลยนะ แบบว่าไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับก็คือหนึ่ง สังเกตอ่า สังเกตไม่ใช่สังเกตลาบูบูนะคะ <laughs> โอเค สังเกตคือแบบนี้ค่ะ ทำยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอู้จะค่อยบอกนะคะ เอ ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากตีโดนหนึ่งเลยเนี่ย เพื่อนๆต้องทำให้ตรงเนี้ยมันโดนเยอะๆก่อนค่ะ โจทย์แรกเนาะ และอย่างที่สองเนี่ย แล้วมันต้องโดนตูดแบบไหนอะถูกไหมคะ ทีเนี้ยโจทย์แรกเนี่ยทางฝั่งโฟร์แฮนด์ถ้าเพื่อนๆอยากให้โดนเยอะๆแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยมันต้องเป็นแบนๆถูกไหมจ๊ะ ทางโฟร์แฮนด์ทางขวามือก่อนนะ เพราะฉะนั้นมาจับไม้กันก่อนเลยค่ะ ก็คือเอาแบบนี้เลยกำเฉยๆก่อนกำเฉยๆก่อนใจไหมแค่นี้กำข้างล่างตรงเนี้ยก็แบนแล้วค่ะเห็นไหมคะ แบนแล้วเนาะ ทีนี้อย่างที่บอกเวลากำแบบเนี้ย กำแบบเนี้ยเองใช่ไหมคะ มันแน่นใช่ไหมมันแน่นใช่ไหมมันได้ไหมแบนแล้วแต่แต่เพื่อนรักจ๋าเอานิ้วชี้เนี่ยขึ้นมาจากนิ้วโป้งนิดนึงจ้ะ เอาขึ้นมาเพื่อให้ตรงนี้เนี่ยหลวมๆหน่อยไม้จะได้สบายๆนะคะ อ๋อจับได้แล้วเห็นไหมคะ แบนแล้วหนึ่ง สมมติว่าหน้าจอคือลูกแบดกลมๆนะคะ หน้าจอคือตูดลูกแบดกลมๆนะคะ นี่ไง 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 เห็นไหมโดนเยอะแล้วถูกไหมคะ ทีนี้อ้าวอุ โฟร์แฮนด์เริ่มรู้แล้วที่โดนเยอะทำยังไง แล้วแบ็คแฮนด์อ่ะ อืมแบ็คแฮนด์เนี่ยโดนเยอะทำยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวอู้เนี่ยให้เพื่อนเนี่ยจับแบบง่ายๆก่อนนะจ๊ะ ก็คือเอานิ้วโป้งเลย ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ อ่าเห็นไหม อย่างนี้เลยที่หัวเลยแล้วก็กดนิ้วโป้งไปเลย เฮ้ย ทำไมไม้เหมือนโฟร์แฮนด์เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือตูตูด นี่ไงกดนิ้วโป้ง กดนิ้วโป้ง กดนิ้วโป้ง อ้าวอู้ เฮ้ย เราได้วิธีตีพื้นที่เยอะๆแล้วว่ะ เห็นไหมได้แล้ว เอาโฟร์แฮนด์ก็แบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่แน่เห็นไหมแบ็คแฮนด์ก็นิ้วโป้งแบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่แน่โอ้โห เริ่มง่ายแล้ว แต่ทุกท่านคะแบ็คแฮนด์ในแบบนี้เนี่ย มันได้แต่นิ้วนะคะ มันจะไม่แรง เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มวงสวิงกันค่ะ ต้องมาจากแขนถูกไหมจะได้ตีแรงๆนะจ๊ะ อ้าวอูแล้วทำยังไงต่อล่ะ ทีนี้เราอยากเหวี่ยงแบ็คแฮนด์ได้ใช่ไหมจ๊ะ เอานิ้วโป้งอย่างนี้ใช่ไหมไม่เอาแล้วไม่แบนๆแล้ว นิ้วโป้งจะออกข้างนิดนึงจ้ะเห็นไหมจ๊ะ อันนี้คือแบนๆใช่ปะปึ๊บเห็นไหมแล้วออกข้างขวานิดนึง อ่ะเห็นไหมจ๊ะ ออกอันนี้ก็คือเป็นแบนใช่ปะออกข้างขวานิดเดียว นิดเดียวพอให้มีรู ให้มีรูใช่ไหมเห็นไหมคะปึ๊บเอาเวียงเลยเห็นไหมคะ มีรูแล้ว มีรูแล้วชึบอย่างนี้ใช่ไหมกระเถิบขวาแช่แดนิดเดียวพอเห็นไหม จับรวมรวมเบาๆมีรูแล้วเพื่อที่ว่าเราอยากจะเหวี่ยงแบ็คแฮนด์ครับผม เรานอนก่อนนะจ๊ะ เรานอนก่อนนะจ๊ะ นอนแบบนี้นะ นอนแบบนี้นะจ๊ะ และค่อยๆค่อยๆค่อยๆปั๊บ กำไม้แน่นเท่านั้นเองค่ะ ก่อนจะตีเมื่อกี้นะจับแบบนี้ตีใช่ไหมคะ เราแค่นอนรอ แล้วพออยากขยับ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  อยากตีลูกใกล้ๆแล้วกำไม้แน่น เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้ค่ะ นอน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 หลวมๆจับหลวมๆแล้วก็พออยากตีก็กำไม้แน่น ก็จะได้แบบนี้ไงล่ะ แต่แค่ไม้นอนเฉยๆ เข้าใจไหมคะเพื่อนจ๋า อุ้ยอุ้ย ได้ตีลูกเต็มแล้ว หน้าไม้โฟร์แฮนด์ก็เต็ม หน้าไม้แบ็คแฮนด์ก็เต็มนะคะ แต่แต่แต่แบ็คแฮนด์นิ้วโป้งเนี่ยเราขยับมาข้างขวาเล็กน้อยครับผม และจับไม้หลวมๆนอนเลยที่รัก และลากลากลากไปสมมติอยากตีใช่ไหมกำไม้แน่น เห็นไหมคะ อันนี้หลวม หลวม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 กำไม้แน่น อ่า ก็จะโดนลูกแบดแบบเต็มเต็มแล้วค่ะ ทีนี้อ่ะรู้แล้วอู้แล้วแล้วตียังไงอ่ะมันต้องสังเกตลูกแบดยังไงอ่ะก็ไม่เห็นยากเลยเพื่อนรัก โอเค ลูกแบดของเราใช่ไหมคะ มีตูดกับมีปีกถูกไหมจ๊ะ มีปีกกับมีตูดถูกไหมจ๊ะ <laughs> คืออะไรจะพูดที่สลับกันทำไม อย่างนี้ค่ะ ดูนะจ๊ะ ดูลูกแบดลอยนะจ๊ะ ดูนะ เดี๋ยวโยนให้ดู เห็นไหมคะ ลูกแบดลอยในตอนแรกเนี่ยจะขึ้นแบบนี้ปุ๊บ ตีไม่ได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว และเราจะตีตอนลูกที่ตกแบบนี้จ้ะที่รักจ๋า ตีโดนเลย อ๋อ อู้ แสดงว่าให้เรารอลูกใช่ไหมเออใช่ รอลูกหน่อย อย่างเงี้ยมันลอยปิ้วๆเนี่ยช่างมันเถอะ แล้วก็เรามาลงไม้แบบนี้นะ แล้วตีได้เลยค่ะ แบบไหนอ่ะ เดี๋ยวหยุดท่าตีที่โดนเลยโฟร์แฮนด์นะจ๊ะ ลูกมาทางขวานะจ๊ะตุ๊ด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 อ่า แบบนี้นะตุ๊ดตุ๊ดจับไม้เต็มนะ ตีแบบนี้จ้ะเฉียได้เฉียได้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตีแบบนี้คือโดน อ้าวอู้แล้วแบ็คแฮนด์น่ะตียังไงลูกมาทางซ้ายนะจ๊ะตุ๊ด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 ยังไม่ดีครับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแตะอย่างนี้ก่อนนะ อ่า แล้วจับแบ็คแฮนด์เลยนอนนะจ๊ะอ่าตุ๊ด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 อย่างนั้นอย่างนั้นก็ขยับไม้นะปั๊บอีกใช่ไหมคะ และกดนิ้วโป้ง กดอ่าเขาเรียกว่ากำไม้แน่นปั๊บ อ่าเห็นไหมคะ แบบนี้เลยปั๊บปั๊บเนี่ยกำไม้แน่นปั๊บนอนก่อนนะเชิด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 ปั๊บ อ่าตุ๊ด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 อ่าตอนที่อย่างนี้นะคะค่อยๆขยับไม้นะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนอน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 ปั๊บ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 อย่างนี้นะแล้วก็กด กำปั๊บ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแบ็คแฮนด์เนี่ยระหว่างที่ลูกเดินทางข้างบนนะค แขนที่นอนอยู่นะคะ ค่อยๆเดินทางมาด้วยค่ะ หลังจากที่ลูกตกแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆกำไม้แน่นเลยปัง ปัง และโดนทันทีค่ะ อันนี้คือจังหวะโดนของแบ็คแฮนด์ อันนี้คือจังหวะโดนของโฟร์แฮนด์ค่ะสำหรับลูกลอยข้างบนแบบนี้นะแชแด ลอ โอเค ทางซ้ายเหมือนกันแชแด ลอแปลว่าอ๋อ รอลูกตกลงมาใช่ปะใช่ สำหรับกรณีเคสสูงนะคะรอลูกตกลงมาก่อนแล้วเราดูลูกตกมายังตกมาแล้วนะนี่แน่เห็นไหมจบแล้ว แบ็คแฮนด์ลูกตกมายังนอนก่อนตกมายังตกมายังนี่แน่กำไม้แน่นแค่นี้เลยค่ะเราก็จะตีโดนแล้วทีนี้เดี๋ยวมาเพิ่มวงกันหน่อยค่ะจับไม้หลวมที่รักจ๋าวงโฟร์แฮนด์อันนี้โดนนี่แน่ใช่ไหมคะทิ้งไม้ลงแล้วก็เหวี่ยงแขนออกมาข้างๆเข้าจักรแลค่ะโดนค่อยๆทิ้งไม้ลงสบายๆแล้วก็เหวี่ยงต่อเนื่องนะคะเชื่อมเลยโดนเชียร์แดงแค่นี้เองนะคะสบายๆจะได้มีวงแบบนี้ วับอ่า วับโอเคไหมคะเพิ่มวงมาแล้วแบ็คแฮนด์ก็มีวงเหมือนกันค่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะนอนปั๊บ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 พอลูกลงมาใช่ไหมกำไม้นั่นปั๊บอ่าทีนี้รวมแล้วอ่าก็เป็นตัว C ไป อ่าเก็บไม้แค่นี้เองเป็นแบบนี้ค่ะตึ๊บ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  โดนกำแน่นปั๊บแล้วก็เลี้ยวเป็นตัว C ไปเห็นไหมคะเลี้ยวเป็นตัว C แบบนี้ค่ะอ่าปึ๊บชึบชึบชึบปั๊บ C โอเคไหมคะวิธีการเก็บไม้ดังนั้นเนี่ยแบบนี้เลย forehand ปั้งอ่าเห็นไหมคะ backhand ปั้ง C แค่นี้เองค่ะแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถตีโดนและก็มีวงชิวๆแบบนี้นะคะกาดอกจันหนึ่งล้านดวงค่ะจับไม้หลวมๆจับไม้หลวมๆเห็นไหมคะจับไม้หลวมๆโอเค อ๋อเดี๋ยวตีให้ดูค่ะตีโดนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆรอให้ตูดเป็นแบบนี้นะรอให้ตูดเป็นแบบนี้นะคะ forehand ก็ตีไปเลยแบ็คแฮนด์ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกำไม้นั่น แล้วก็ปล่อยแขนชิวเป็นตัว C นะคะอ่ะมาดู forehand นะครับ forehand นะครับ อ่ารอลูกนะครับรอลูกนะครับ แป๊บหนึ่ง เอาให้ลงกล้องก่อนใช่อ่ะแป๊บหนึ่งนะดูลูกนะเพื่อนๆมองแค่ลูกค่ะดูนะคะปุ๊บพอลูกตกแช่แดงเห็นไหมคะแค่นี้เอง อ่ะมองลูกนะมองลูกนะรอลูกตกปุ๊บ แช่แดงเห็นไหมคะ อ่าแบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันนอนไม้ไว้นะค่อยๆเคลื่อนที่มารอลูกตกและแช่แดง โอเคนะคะไปนะปุ๊บรอลูกตกแช่แดงโอเคไหมคะอีกที่หนึ่งลูกมาปุ๊บรอลูกตกแช่แดงแค่นี้เองเพื่อนๆก็จะตีแบ็คแฮนด์กับโฟร์แฮนด์ได้แล้วค่ะสำหรับข้างบนนะเวลาตีโดนอ่ะเข้าใจเปล่าตีโดนปุ๊บดูลูกลูกตกก่อนแล้วก็แช่แดงลูกตกก่อน อู้แล้วขายังไงขาช่างแม่งเลยค่ะไปตามสภาพเลยกดกำไม้แน่นปั๊บแช่แดแค่นี้เองปั๊บแช่แด กำแน่นแช่แดโอเคไหมคะที่หนึ่งอ่ะโอเครอลูกตกลงมาแช่แดโอเค รอลูกตกลงมาก่อนแช่แด รอลูกตกลงมาสำหรับแบ็คแฮนด์ค่ะไปเรื่อยๆเลยแล้วก็กำไม้แน่นนะถ้าอยากตีรอลูกตกก่อนค่ะ แช่แดโอเค รอลูกตกก่อนค่ะปึ๊บแช่แด รอลูกตกก่อนค่ะปึ๊บ แช่แดอู้ทำไมง่ายจังอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะรีบตีไปทำไม ไม่ต้องรีบตีค่ะสำหรับรีบลูกสูงนะคะลิ้นพันกันเลยรีบพูดมากรอลูกขึ้นอย่างนี้ไม่ตีค่ะให้ลูกตกแล้วตีตอนนี้ครับผมอันนี้คือ forehand ครับผมอันนี้คือ backhand ครับผมตอนที่จังหวะตีโดนนะคะแบบนี้ fore แบบนี้ back แต่ back เนี่ยต้องนอนก่อนและค่อยตีโดนนอนก่อนแล้วค่อยตีโดนนอนและตีโดนแบบนี้เนี่ยเราจับนิ้วโป้งอยู่ข้างๆขวานิดเดียวนะคะเพื่อให้หมุนไม้ได้ นอนแล้วหมุนนอนแล้วหมุนนอนแล้วก็กำไม้แน่นนอนค่อยๆลากแขนมากำไม้แน่นเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆก็ตีโดนลูกสูงทั้ง forehand และแบ็คแฮนด์แล้วนะ โอ้แล้วเปลี่ยนไม้ยังไงอ่ะนี่ forehand ใช่ไหมคะปังไปใช่ไหมแล้วแบ็คแฮนด์เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าขยับนิ้วโป้งไปข้างๆนิดเดียวเห็นไหมคะแล้วก็นอนไม้ได้เลยแล้วก็ปัง อันนี้ forehand นิ้วโป้งสังเกตนะคะนิ้วโป้งอยู่ตรงกลางลากไปแบ็คแฮนด์พลิกไม้ขยับนิ้วโป้งหน่อยนิดเดียวข้างๆนอนแล้วก็ตีกำแน่นแค่นี้เองค่ะในการเปลี่ยนไม้เพื่อนก็ตีได้แล้วนะเอาไปทำกันเลยจะได้ตีโดนข้างบนเยอะๆเลยนะปุ้ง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 โอเคเปล่าไปแล้วไปเก่งแบดได้แล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะอุ้มแบดมินตันฟันทุกเทคนิคมาเพื่อนอีก อีกอันนึงมาดีว่าถ้าลูกข้างล่างล่ะพี่ลูกขาข้างล่างเลยพี่ลูกขาต้องตียังไงถึงตีโดนใช่ไหมคะจะบอกความโชคดีนิดนึงค่ะลูกบนที่คุณตีโดนเนี่ยบอกก่อนเลยนะคุณตีโดนตรงนี้ตรงตูดตรงนี้ค่ะแล้วก็ไม้มันกระแทกค่ะตู้นุงไม้มันกระแทกค่ะตู้นุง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 แต่แต่แต่ถ้าลูกข้างล่างเนี่ยในการสัมผัสลูกเนี่ยจะไม่โดนตูตูดนะคะจะโดนเส้นรอบวงกลม ทีนี้น่ะเราจะเป็นการเฉียดที่รักจ๋าอ่ะมองเห็นไหมนี่จะเป็นอย่างนี้นี่ตูตูดมันใช่ไหมแล้วเฉียดอ่าเฉียดจะไม่ใช่อย่างนี้จะไม่ใช่กระแทกอันนี้กระแทกใช่ไหมคะเราจะเฉียดอ่าปุ๊บเหมือนตบกระบาลเพื่อนนะครับผมชะชะเช็คเหน่งชะอย่างเงี้ยครับผมก็คือเฉียดเพราะว่าลูกข้างล่างเนี่ยถ้าคุณตีโดนตุ๊ตูเนี่ยยากมากเลยนะแต่ถ้าคุณเฉียดเข้าเส้นรอบวงปุ๊บเนี่ยลูกมันจะเด้งมากเลยแหละอ่ะดูก่อนเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแบบนี้ค่ะเอานี่ก่อน ชึบอ่ะเดี๋ยวเฉียดให้ดูก่อนนะลูกที่ตกข้างล่างนะคะปึ๊บอย่างนี้นะปึ๊บอ่ะดู ก่อนแล้วลองเฉียดดู เห็นไหมคะ ลูกเด้งมากเลยเฮ้ยอยากทำได้แล้วทำไงทำไง โอเค ทีนี้ต้องทำให้ตีโดนก่อนค่ะ ตีโดนยังไงคะ ทีนี้เพื่อนรัก เพื่อนรัก เพื่อนรัก เพื่อนรักจับไม้ V shape ตามสบายนะคะ แต่จับโคตรของโคตรของโคตรของโคตรหลวม <laughs> กลัวไม่ได้ยิน จับไม้หลวมมากๆเลยที่รักจ๋า เพราะเราจะเฉียด เพราะเราจะเฉียด โอเค ถ้าใครเฉียดได้เนี่ยลูกจะไปแรงเลยค่ะ ทีนี้สังเกตค่ะ จะมีนิ้วโป้งนิ้วชี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีสามนิ้ว ถ้าทุกท่านเนี่ยอยากเฉียดเร็วๆนะคะ อูแนะนำนะ พอใกล้ลูกปุ๊บ ทุกท่านปล่อยนิ้วกลาง นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยนะคะ เหลือสองนิ้วพอเป็นแบบนี้ ปล่อยเห็นไหมคะ อ่า เป็นปล่อยเห็นไหมคะ เป็นปล่อยเห็นไหมคะ เข้ามาก็จะเฉียดได้อีกนะคะ โอเค ทีนี้โอคะเอาไงอะตีไงอะโอเค จับไม้ V shape นี่นะจ๋าและจับเบาๆมาก แล้วก็เวลาที่อยากตีเนี่ย ปล่อยสามนิ้วเลย จับไม้หลวมปล่อยสามนิ้วเลยเห็นไหมคะ ที่นี่ลูกแบตที่ลงอะจ้ะ มันจะลงแบบนี้จ้ะที่รักจ๋า อ่าเขาก็ลงเลย ตุ๊ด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 แบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะเป็นทิ้งตูดลงแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่เราตีเนี่ยเราจะเฉียดแบบนี้ อ่า แต่ แล้วพื้นที่ยังไงถึงโดนเยอะใช่ไหมจ๊ะ แบบนี้เลยจ้ะทุกท่านจ๋า ปล่อยมือสบายๆ ชิวๆ เพราะว่าพื้นที่ที่ตีโดนที่สุดเนี่ยคือหัวไม้ทิ่มลงพื้นครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวทำภาพสโลว์ให้ดูจ้ะว่ายังไง ลูกข้างล่างนะคะ ลูกส่วนใหญ่จะพุ่งแบบนี้เลย ทิ้งไม้ลงชิวๆ ตุ๊ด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 เห็นไหมคะ ยังไงก็โดน อ้าวพี่อูแล้วแบ็คแฮนด์ทำไงอ่ะ ก็ไว้ทางซ้ายเฉยๆไงแหละ ทิ้งหัวไม้ลงสบายๆ ลูกมาตุ๊ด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 อ่า แค่นี้เองเห็นไหมคะ แบ็คแฮนด์ อันนี้คือลูกชนของแบ็คแฮนด์ที่โดน อันนี้คือลูกชนของโฟร์แฮนด์ที่โดน เห็นไหมคะ เพียงแค่ทุกท่านเนี่ยทิ้งหัวไม้ลง พื้นที่จะมีเยอะแล้วนะคะสำหรับการตีข้างล่างนะ หลังจากนั้นทุกท่านจ๋า ค่อยๆ ลากหัวไม้ไปข้างหน้าเล็กน้อย อยากตีใช่ไหมคะ อ่า บิดข้อมือนิดนึงเพื่อเฉียดสี่ห้าองศา โฟร์แฮนด์ปึ๊บเฉียด อ่า โอเคไหมคะ อย่างนี้นะ ลูกลงก่อนนะและเฉียด เห็นไหมคะ ลูกก็จะพุ่งขึ้นแล้ว แล้วก็ข้ามเน็ตไปเลย เราจะตีได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง เดินหน้าไปใกล้ๆลูกช้าและเฉียด อ่า บิดเอวช้าและเฉียด เห็นไหมคะ มืออย่างนี้ปั๊บและพลิก เฉียด ไปตรงๆปั๊บและพลิก เฉียดแค่นี้เองค่ะ จับไม้เหมือนเดิม รอลูกตกข้างล่างนะคะปุ๊บและเฉียดแค่นี้เองค่ะ เดินหน้าเฉียด เดินหน้าเฉียดเห็นไหมคะง่ายไหมคะอู้แล้วพี่จะตีโดนเหรอตีโดนดิก็ทิ้งทิ้งหัวไม้ลงมาข้างล่างเลยแล้วก็พอลูกค่อยๆตกใช่ปะสมมติที่เป็นไม้ใช่ปะพอลูกค่อยๆตกใกล้ไม้ใช่ปะนี่หัวไม้ใช่ปะอ่ะสมมติลูกใกล้ๆตกใช่ปะปั๊บปั๊บปั๊บหัวไม้ทิ้งใช่ปะทีเนี้ยเราลากไม้ไปข้างหน้าแล้วพอเราอยากตีใช่ปะเราเฉียดขึ้นลูกก็จะขึ้นแล้วเนี่ยรออย่างเงี้ยรอปั๊บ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 เนี่ยรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เฉียดขึ้น โอเคอยากตีก็เฉียดมันขึ้นมาเนี่ยรองี้ปั๊บปั๊บปั๊บไปก็เฉียดขึ้นเห็นไหมคะลูกก็จะขึ้นแล้วทำอย่างเงี้ยค่ะรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เฉียดขึ้นทิ้งข้างล่างรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บใกล้ยัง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 เฉียดขึ้น โอเคไหมคะเนี่ยนอนอย่างเงี้ย แค่นี้เองตื้อแล้วก็เฉียดมันขึ้นโอเคไหมคะสำหรับ forehand นะดู forehand ก่อนเป็นแบบนี้ครับ รออย่างเดียวเลยรอนานๆเลยค่ะรอลูกตกปุ๊บและเฉียดขึ้นรอลูกตกและเฉียดขึ้นแค่นี้เองโอเคไหมคะจับไม้โคตรซุปเปอร์โคตรหลวมนะจ๊ะอู้แล้วแบ็คแฮนด์ตียังไงอะข้างล่างเนี่ยจับไม้ V shape ตามปกติเลยฮะแค่ทิ้งหัวไม้ลงเฉยๆจ้ะทีนี้เวลาทำเนี่ยหัวไม้ทิ้งลงนะแต่แต่เราจะลากไปข้างหน้าและสร้างตัว C เห็นไหมคะเนี่ยเป็นตัว C เห็นไหม C อ่ายกแขนขึ้นแล้วก็ตัว C อ่าอย่างนี้นะลากแขนปั๊บปั๊บอยากตีลูกสร้างตัว C ชื่อเหมือนรำวงเลยอ่าแล้วก็ไปนะคะแบบนี้เลยทิ้งไม้ลงลากไปข้างหน้าอยากตีสร้างตัว C อ่าเห็นไหมคะอ่าอย่างนี้นะสมมติไม้นะคะทิ้งไม้ลงปุ๊บอย่างนี้อยากตีใช่ไหมสร้างตัว C เห็นไหมคะวูบแล้วก็ทิ้งไม้ไปไม้ลูกเนี่ยจะเฉียดตอนจังหวะตัว C ค่ะแบบนี้จะที่รักษา สมมติว่าลูกมาทางด้านแบ็คแฮนด์ใช่ไหมจ๊ะปุ๊บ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 ใช่ไหมอ่าแล้วขยับข้างหน้าใช่ปะและเราก็สร้างตัว C อ่าลูกก็จะพุ่งไปแล้วกระโดนไปแล้วลูกมาข้างหน้าปุ๊บอย่างเงี้ยตุ๊ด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 เห็นไหมแบ็คแฮนด์สร้างตัว C อ่าโอเค อย่างนี้นะคะดันไปข้างหน้าปุ๊บหักเป็นตัว C อ่าเพื่อกันง่ายนะคะโอเครอเลยลูกลงข้างล่างนะจ๊ะป่าอึ๊บแล้วก็สี่เห็นไหมคะ อ่ารอลูกตกข้างล่างนะอ่ะป่ามาอึ๊บแล้วก็สี่เห็นไหมคะ อ่าโอเคทิ้งไม้ลงมาเฉยๆอ่าลูกแบดตกแล้วค่ะลงสี่เห็นไหมคะอ่าลูกแบดตกสี่เห็นไหมคะลูกแบดตกสี่เห็นไหมคะเอาโฟร์แฮนด์ลูกแบดตกขึ้นเลยทิ้งหัวไม้ลงพลิกขึ้นเลยทิ้งหัวไม้ลงพลิกขึ้นเลยลูกข้างล่างปุ๊บลงสี่ เห็นไหมคะทีนี้เพื่อนๆเนี่ยก็จะตีได้แล้วสรุปนะเวลาตีลูกข้างล่างเนี่ยจับไม้หลวมมากๆเลยค่ะจับ V shape นะคะสำหรับลูกข้างล่างเนี่ยทิ้งหัวไม้ลงค่ะเห็นไหมทิ้งหัวไม้ลงทั้ง forehand แล้วก็ backhand และลูกจะตกแบบนี้ อ่าลูกจะตกแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะลูกจะตกแบบนี้อ่าเห็นไหมจะโดนนะคะทีนี้เราจะใช้การเฉียด forehand เราจะอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เฉียดขึ้นปุ๊บเห็นไหมแล้วก็เฉียดขึ้นแบ็คแฮนด์ใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะสร้างตัว C อ่า ตัว C แล้วก็ผลักแขนไปข้างหน้านะคะ ตัว C แล้วก็ผลักแขนไปข้างหน้านะคะ ลูกจะได้ไปข้างหน้า C โอเคอย่างนี้นะ อันนี้ forehand ปุ๊บเฉียง อ่า อันนี้ backhand ทิ้งลงปุ๊บ C เห็นไหมคะ forehand ปุ๊บลากไปตรงๆเฉียง backhand ลากไปตรงๆ C อ่า ไม้นะคะทำเหมือนกันเลย ทิ้งหัวไม้ลงลากตรงๆชึบอ่าปุ๊บอยากตี C อ่า เห็นไหมคะทีหนึ่งลากไปอยากตีหัก อ่า เห็นไหมอยากตี C โอเคไหมคะ แค่นี้เอง มันโดนตอนจังหวะเฉียด forehand คือโดนอย่างนี้ฟึบ backhand คือโดนกลับกันอย่างนี้ชึบ เห็นไหมคะ มันกลับกันปั๊บปั๊บแค่นี้เอง นี่ forehand ปั๊บ นี่ backhand ชึบ โอเค โอ้แล้วจะโดนเหรอ ลากไปข้างหน้าหน่อยค่ะ แล้วเฉียดเลย เพราะว่าที่รักดูสิ วงกลมมีเยอะนะ ยังไงที่รักก็ตีโดนค่ะ ปล่อยไม้สบายๆทำใจสบายแล้ว เฉียดไปเลยเห็นไหมเออตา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 แล้วอ่ะรอลูกลงแล้วสี่แค่นี้เอง เพื่อนๆก็ตีได้แล้วนะ สังเกตแค่ลูกลงข้างล่างเรานานๆเลยค่ะ ตกลงตกลงข้างล่างยังค่ะอ่ะตกแล้วทิ้งแขนลงอ่ะขึ้นเลย โอเค ตกยังอ่ะข้างล่างแบ็คแฮนด์อ่ะ ตกแล้วนะ เอาสี่ขึ้นมาเลย แค่นี้เอง ลองไปทำดูค่ะทำได้ทุกท่านค่ะ สามารถตีข้างล่างโดนทุกลูกเลยครับผม ไป ไปตีแบดกันทุกคนค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะทุกคนก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เก่งแบดกันทุกคน เย้